สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนนะครับวิธีการตั้ง condition order นะครับใน part ของ TFEX บ้างนะครับ หลังจากที่เราสอนในเรื่องของตัว strategy session ในคราวที่แล้วเป็นการ run trend หุ้นอย่างไรไม่ให้ run ทดนะครับหลายคนก็อยากจะให้สอนในเรื่องของการตั้ง TFEX บ้างนะครับอาจารย์ก็จะมาสอนใน session นี้นะหลายคนน่าจะพอตั้งเป็นอยู่แล้วนะครับนะอาจจะข้ามเนื้อหานี้ไปได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราอาจจะตั้งเป็นอยู่แล้ว แต่อาจจะยังรู้ไม่หมด หรือรู้ไม่ครบนะครับนะเนื้อหานี้ก็อาจจะเป็นการเพิ่มพูนนะครับความรู้ในส่วนนั้นได้นะครับแล้วก็วันนี้อาจารย์จะมาสอนในเรื่องของการใช้ตัว Fibo กรอบรายวันด้วยนะครับว่าถ้าสมมติเราจะต้องเข้าระหว่างทางเนี่ยเรามีวิธีการคิดอย่างไร จริงๆเนื้อหานี้เคยสอนไปแล้วครั้งหนึ่ง เดี๋ยวอย่างไรก็ตามนะครับถ้าจะมีการ refer เข้าไปในเนื้อหาด้วยว่าควรต้องไปดูตรงไหนเพิ่มเติม แต่ว่าวันนี้จะเจาะวิธีการใช้งานเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดคุณมีกรอบ Fibo รายวัน แล้วคุณต้องเล่นระหว่างทาง คุณจะต้อง mark risk หรือ mark ความเสี่ยงไว้ตรงไหนนะครับแล้วตรงไหนเป็นตัวที่ทำให้คุณ สามารถทำกำไรได้ในระหว่างทางโดยที่เข้าตามมือไม่ทัน หรือว่าไม่อยากจะ เพิ่มความเสี่ยงโดยการถือข้ามวันนะครับนะแล้วก็เล่นแค่จบภายในวันอย่างเงี้ยครับนะเราจะมีวิธีการดูอย่างไรโดยใช้กรอบ TFEX ที่อาจารย์ให้ทุกๆเช้านะครับนะเดี๋ยวเรามา เรียนในเนื้อหานี้แล้วกันนะครับนะก็เริ่มต้นก่อนครับทุกท่านครับเราไปดูกราฟนิดหนึ่งครับนะก็อันนี้เป็นภาพของตัว set index ในวันนี้นะครับนะก็วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับเวลาตอนประมาณสักเกือบจะบ่าย3ได้แล้วนะครับบ่าย2กว่าตลาด TFEX ช่วงบ่ายก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะคราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ตัว Account Demo นะครับนะซึ่งได้ทางเจ้าหน้าที่ได้ gen ออกมาให้อาจารย์ได้ใช้ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า Account Demo เนี่ย ตัวเลขมันไม่ตรงนะครับนะมันจะไม่ใช่ตัวเลขที่เราเห็นณปัจจุบันนี้หลายคนโหอาจารย์มันไป 1,500แล้วเหรอนะครับอาจจะเป็นภาพในอนาคตก็ได้นะครับ <laughs> เอาไว้ก่อนอาจจะไปถึงนะดูมันเป็นภาพในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าโอเค เอาเป็นว่า Account นี้ไม่ใช่ Account จริงนะครับนะเป็น Account ในสำหรับการ test นะแต่คิดว่าน่าจะทำได้เหมือนกันนี่ไม่ลอง test เลยนะมันจะ test สดเลยนะครับนะซึ่งตั้งสดแล้วก็ลองดูว่าจะ match หรือเปล่านะครับนะก็เนี่ยอาจจะไม่ตรงกันในนี้นะเดี๋ยวอย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวเราลอง มาทำไปพร้อมๆกันก่อนเริ่มต้นเดี๋ยวอาจารย์จะใส่เงินเข้าไปใน Account นี้ก่อนนะครับ Account นี้ยังไม่มีเงินอยู่ข้างในเลยนะครับเดี๋ยวจะลองเติมเงินเข้าไปนิดหนึ่งนะครับว่ามันเติมได้จริงไหมนะครับนะก็ ใส่เข้าไปนะครับนะก็ โอเคเสกเงินมาเป็นที่เรียบร้อย10 ล้านนะครับนะคราวนี้นะครับเราจะลองตั้งนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะตั้งซื้ออะไรก็ตามเนี่ยอาจารย์จะ recommend ในเรื่องของการดูกรอบ Fibo ก่อนนะครับไปดูซิครับกรอบ Fibo เป็นไงบ้างครับเวลาจะใช้ทุกๆวันนะครับสำคัญมากเลยกรอบ Fibo ช่วงเช้านะครับนะก็ ถ้าเกิดจะดูเนื้อหานี้แบบเต็มเดี๋ยวอาจารย์ให้ตอนท้ายคลิปนี้แล้วกันนะครับว่าใครอยากดูเนื้อหานี้แบบเต็มเนี่ยไปดูตอนไหนเดี๋ยวท้ายคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ถือว่าทุกคนน่าจะใช้เป็นแล้วนะครับหลักการของกรอบ Fibo คืออะไรครับในแต่ละวันจะมีการ reset กรอบนี้ใหม่ทุกๆวันนะครับเราถือว่าในระหว่างวันเนี่ย สถานการณ์ของแท่งเทียนหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะสู่ภาวะสมดุลนั่นหมายความว่ามันจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ก่อนภาวะสมดุลนะถ้ามันเบรกด้านใดด้านหนึ่งมันถึงจะเลือกข้างนะครับนะงั้นทุกๆวันมันจะมีการ reset กรอบนี้ใหม่แล้วถือว่าทุกๆวันจะเป็นภาวะสมดุลก่อนนะครับนะถ้าเบรกด้านบนเราถือว่าจะมีตัวเป้าหมายนะครับหรือแนวต้านถัดไปที่ตรงนี้ถ้าเบรกลงด้านล่างนะครับก็จะมีแนวรับถัดไปที่ตรงบริเวณนี้นะครับในระหว่างวันก็จะมีการ sideway ไปเรื่อยอย่างนี้คราวนี้ถ้าระบบมือชี้ขึ้นมาก่อนหน้านะครับนะระบบมือชี้ขึ้นมาก่อนหน้าซึ่งมันก็ชี้ขึ้นมาจริงๆแหละนะครับนะแต่มันโดนทุบซะแรงเลยวันก่อนหน้าแต่ว่าก็ยังไม่ได้ชี้ลงนะวันนี้ก็เลยมาระเบิดขึ้นตรงนี้นะครับถ้าระบบมือชี้ขึ้นมาก่อนหน้าเราเข้ามาระหว่างทางในวันต่อไปแล้วเราไม่ถือข้ามสิ่งที่เราต้องคิดคือเราต้องคิดก่อนว่ามันยังคงเป็นไปตามทิศทางของมือถ้าเป็นไปตามทิศทางของมือนั่นหมายความว่าแนวรับสำคัญที่ห้ามหลุดคือตรงนี้ถูกไหมครับเพราะว่าเราถือว่า มันต้องไปในทางเดิมตลอดมันเป็น reversal ผสมเทรนด์งั้นมองในความเป็นเทรนด์แปลว่ามันต้องมีโอกาสเบรกขึ้นมากกว่าเบรกลงนะครับงั้นคุณเข้าระหว่างทางคุณก็ต้อง mark risk หรือ mark ความเสี่ยงเอาไว้ที่บริเวณ 917 ตรงบริเวณนี้อย่าลืมนะครับกรอบ Fibo เนี่ยเป็นราคาปิดเสมอเสมอนะไม่ใช่หางแหย่ลงมา 916 อะไรแล้วกลับขึ้นใหม่ไม่ใช่นะครับต้องเป็นราคาปิดเท่านั้นงั้นตัวนี้ต้องไปตีเพิ่มเติมนะครับใน eFin นะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็เคยสอนวิธีการตีไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปที่สอนตรงนั้นนะไปไว้ตอนท้ายเทปของวันนี้ด้วยนะครับเพื่อทุกคนใครไม่เคยดูไปดูซะนะครับนะก็อยู่ใน workshop.live นั่นแหละก็สอนฟรีหมดแล้วนะครับแต่คนที่เป็นกลุ่ม VIP หรือกลุ่มพวก VVIP เขาสามารถกดดูปุ๊บจะเห็นตรงนี้ทันทีแล้วเขาก็จะเห็นว่าแท่งเทียนนะมันเบรกไม่เบรกไม่ต้องมานั่งตีนะครับแต่ไม่เป็นไรเราตีนะครับก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นนะครับก็เป็นการฝึกมือไปด้วยนะครับงั้น เราต้องรู้ว่าในเมื่อแท่งเทียนในเมื่อมือชี้ขึ้น เราต้องมีมุมมองว่าระบบต้องเบรกขึ้นนะครับงั้นเราก็จะ mark ความเสี่ยงตรงบริเวณนี้งั้นในแต่ละวันที่เราเข้ามาเราต้องรู้ว่าความเสี่ยงของเราคือบริเวณ 917แถวบริเวณนี้นะถ้าเราลงมาซื้อได้ใกล้ๆ 917 ถือว่าดีมากถ้ามีการย่อลงมาใกล้ๆ 917 ถือว่าโอ้โหดีมากสำหรับเราและไม่หลุดนะครับนั่นแปลว่าคุณกำลังเข้าซื้อได้ราคาที่ดีกว่ามือด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันลงมารับให้คุณได้ซื้อนะครับแล้วก็อาจจะเบรกขึ้นด้านบนถ้าหลุดก็คือเลิกเลยประมาณนี้นะครับนะนี่คือการเล่นรายวันเหมือนกันครับถ้าระบบสั่ง short มาก่อนหน้าครับถ้าระบบสั่ง short มาก่อนหน้าคุณต้อง expect ว่าราคาต้องเบรกทะลุลงมาข้างล่างครับเพื่อจะลงไปเล่นกรอบล่างเสมองั้นถ้าเกิดคุณจะเข้าระหว่างทางคือคุณต้องพยายาม short ที่บริเวณด้านบนนี้ให้ได้ครับถ้าราคาเด้งขึ้นมาแล้วไม่ทะลุเนี่ยคุณต้องพยายาม short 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 นะครับเว้นแต่มันทะลุต้องเลิกเลยนะครับนี่คือการเล่นระหว่างทางนะครับงั้นถ้าคุณได้ไอเดียตรงนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปลองวางกลยุทธ์กันนะครับนะเริ่มต้นจากการใช้ efinancethai ขึ้นมาก่อนนะครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ